ตัวนี้เป็นหลิวตันนะครับ ตัวนี้เป็นหลิวตัน ตัวนี้เป็นหนึ่งกุกครับ นกป่าแท้ร้อยนะครับ นกป่าร้อยครับ ไม่ใช่นกเพาะ เป็นนกป่าครับ แต่หลิวตันนี่จะเป็นนกฝึกต่อนะครับ เพิ่งได้นกป่าแค่ 2-3 ตัวเองครับ แต่ตัวหนึ่งกุกนี่เป็นนกต่อแล้วครับ